ทรงคิตตี้พลังมาเวลของแท้ต้องน้องเถียนซีเวยค่ะ อุ้มพระเอกแบกพระเอกไปแล้วถึง 4 คน ตั้งแต่เจิงซุนซี หวังเฮอตี้ จางหลิงเฮ่อ แล้วล่าสุดก็คือ XuKai ค่ะ โอ้โห บอกเลยนะคะว่าน้องเถียนซีเวยเนี่ยเป็นผู้หญิงที่แข็งแรงมากๆค่ะ คือถึงแม้เราจะเห็นน้องนะคะ ดูตัวน้อยตัวนิดตะมุตะมิมากๆเนี่ย แต่ความจริงแล้วน้องซ่อนรูปค่ะ ทรวดทรงนี่คือมาเป๊ะนะคะ ที่สำคัญคือกล้ามแน่นมากๆนะจ๊ะ เราจะเห็นได้เลยว่าน้องเนี่ยมีการอุ้มพระเอกของน้องมาหลายคนแล้วนะ แล้วในการอุ้มแต่ละครั้งนะคะ เหมือนน้อง up skill ขึ้นเรื่อยๆอ่ะ อย่างเจิงซุนซีเนี่ยก็คืออุ้มแบบเบาๆก่อนนะ พอมาหวังเฮอตี้เนี่ยอุ้มเต็มเลยค่ะ อุ้มเต็มตัว แล้วพอจางหลิงเฮ่อนะคะ ผู้ชายที่สูง 190 เนี่ย น้องถึงขั้นแบกเลยทีเดียวนะ แบกจางหลิงเฮ่อนะคะ แล้วล่าสุดอุ้ม XuKai นะคะทำทุกคนอึ้งกันเลยทีเดียวค่ะ เอาจริงๆนะ พระเอกบางคนเนี่ยอุ้มนางเอกยังยากเลย อันเนี้ยนางเอกที่ตัวเล็กตัวน้อยขนาดนี้นะคะ อุ้มพระเอกได้ขนาดนี้เปรียวว่าคือน้องแบบแข็งแรงสุดๆแล้วนะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับความแข็งแกร่งของน้องเถียนซีเวยนี้ และคิดว่าพระเอกคนต่อไปที่น้องเถียนซีเวยจะอุ้มคือใคร ยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามเปรียวไว้นะ จะได้ไม่พลาดซีรีส์สนุกๆข่าวคราวบันเทิงโดนๆค่ะ